สวัสดีพี่น้องจ๋าแฟนคลับตู้ถาพาแซ่บทุกๆคนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็แกงผักหวานจ้า แกงผักหวานใส่กระทะเด้อจ้าเด้อบ่ได้ตั้งหม้อเด้อมื้อนี้เด้อบ่ได้ดังไฟ เสียบกระทะไฟฟ้าจ้า กำลังฟดเลยจ้าแกงผักหวานใส่เห็ดจ้า กำลังฟดเลยจ้า ผักหวานใส่เห็ด ใส่เห็ดฟางใส่เห็ดขอนขาวเนาะจ้าเนาะ กำลังฟดแล้วโอ้ ใส่ผักอีตู หอมๆ ซีมก่อนเนาะจ้ะเนาะ รสชาติอร่อยจ้ะหอม ผักหวานป่าจ้ะกินของป่ามื้อนี้ นี่ผักหวานจ้ะ ผักหวานยอดน้อยๆอ่อนๆเลยจ้ะ ใส่เห็ดฟางใส่เห็ดขอนขาวเนาะจ้ะเนาะ โอ้แซ่บหลายหอมหลาย ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ เครื่องก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะแกงแบบง่ายๆเลยใส่ตะไคร้ ตำพริกใส่ แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้า แค่นั้นแหละจ้ะบ่ได้ใส่หยังหลายจ้ะ ใส่กะปิจักหน่อย คือความหอมความนัวเนาะจ้ะเนาะ แค่นั้นแหละใส่ผักอีตูเพิ่มความหอมแค่นั้นแหละจ้ะบ่ได้ใส่หยังหลายดอก โอ้คักพี่น้องจ๋าหอม หอมผักหวานหอมเห็ดจ้ะ เข้ากันจ้ะแกงเห็ดใส่ผักหวาน เดี๋ยวกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะกินนำกันเนาะจ้าโอ้แซ่บหลายเด้หอมหอมหอม กำลังผัดปลาหมึกจ้าพี่น้องจ้า ผัดกะเพราปลาหมึกด้วยจ้าเด้อ กะเพราหมึกกะเพราหมึก กะเพราหมึกน้ำมันหอยจ้ะ กำลังใส่เครื่องจ้ะ กำลังปรุงเครื่อง ใส่น้ำตาลจักหน่อยจ้ะ ใส่น้ำตาลสักหน่อย ใส่ชูรสจักหน่อยจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายชูรสจ้ะ คนจ้ะ ผัดปลาหมึกกะเพราปลาหมึกจ้า โอ้หอมหอม หอมห่วยห่วย ผัดใส่กระทะเด้อจ้ะเด้อกระทะไฟฟ้าบ่ได้ บ่มีเตาแก๊สมือแก๊สเบิด โอ้หอมจ้ะ ซิมมันก็เด้อจ้ะเด้อ อ๋ออร่อยจ้ะ รสชาติอร่อยมาก เอาละจ้ะเนื้อพ่อหวานหวานจ้ะ ใส่กะเพราเลยจ้ะ ใส่กะเพราเข้าไป โอ้หอมหอม หอมแท้ๆจ้ะ เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวตักเสิร์ฟแล้วจ้ะเนาะพร้อมกินแล้วจ้า มามาจ้าพี่น้องจ้าบาดกับข้าวแล้วแล้วจ้าตักเสิร์ฟแล้วแล้วจ้า มีผัดกะเพราด้วยจ้าเด้อผัดกะเพราปลาหมึกแล้วก็ แกงเห็ดใส่
มันทำยังไงวะเฮีย
ผักหวาน สองอย่างจ้าเมนูสองอย่าง
มันไม่ได้ใส่อันนี้
จ้ามีแค่นี้แหละจ้า ผัดปลาหมึกกะ เบิ่งเอาจ้าพอน่ากินบ่จ้า แล้วก็แกงเห็ดเด้อจ้าเด้อแกงเห็ดใส่ผักหวานจ้าประมาณนี้แหละจ้าก็มีเห็ดขอนขาวแล้วก็
กล่องกู
เห็ดฟางนะจ้า
เฮ้ยอย่ามายี
จ้ามีกับข้าวสองอย่างจ้า มามาจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่ติดตามคลิปมาตลอดฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆหวัดดีจ้า น้องแบงค์กินข้าวแล้วครับกินผัดปลาหมึก ผัดกะเพราหมึกนะครับแล้วก็มีแกงเห็ด น้องแบงค์ชอบชอบแกงเห็ด ผัดกะเพราหมึกแบงค์น้องแบงค์ก็ชอบชอบทั้งสองอย่างเลย อร่อยไหม เป็นไงรสชาติ
อูมามิ
โอ้ยอดใช่ไหม โอ้ยอดใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
อ๋อ
กะเพราไม่มีทำไมพ่อไม่เอาใส่หมูสับด้วย
สวัสดีแฟนๆก่อนสิ สวัสดีก่อน กล่าวทักทายก่อน
สวัสดีครับ
ผมน้องแบงค์
ผมน้องแบงค์
กินข้าวมากินข้าวด้วยกัน
กินข้าวมากินข้าวด้วยกัน
มากินข้าวด้วยกันครับ
มากินข้าวด้วยกันครับ
โอ้หัดพูดหน่อยสิ เอา
ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์การกินด้วย
ทำอะไร
อ๋อ
ต่ออะไร
อย่างอร่อยเลยให้เด็กกินก่อน้จ้ะ
ต่อกันไม่ได
เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็กินทีหลัง
มันไปดึงออกหา ดึงออกหาพ่อมันเขาต่ออย่างนี้
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.